อยู่ไกลกันรู้ได้ไงว่าเขารักและห่วงเราอยู่ ถ้าเกิดใครที่ติดตามคลิปผมเรื่อยๆ ก็จะเห็นคลิปที่เคยพูดเรื่องนี้ไปบ้างแล้ว แต่วันนี้ผมอยากจะมาสรุปอีกเหตุผลหนึ่ง เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะครับ จากที่แต่ก่อนเนี่ยกว่าจะคุยกว่าจะแชทกันกว่าจะวิดีโอคอลเนี่ยมันยากมากเลย มันไม่มีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีณปัจจุบันผมถามคำถามคุณกลับไปว่า ถ้าเกิดตอนนี้คุณชอบผู้ชายสักคนหนึ่ง เวลาเขาโพสต์อะไรไปในโลกโซเชียลคุณอาจจะเป็นเพื่อนใน ไอ จี ใน TikTok ใน Facebook อ่าหรือว่าคุณไปติดตามเขาอยู่เนี่ยคำถามคือในเมื่อคุณชอบเขาคบเขาหรือว่าเป็นแฟนกันอยู่ คุณก็อยากจะไปถูกใจใช่ไหมอยากจะไปคอมเมนต์ใช่ไหมอยากจะไปเหมือนกับส่งเสียงเชียร์เล็กๆอ่าหรือว่าไปให้หัวใจเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าเขาคนนั้น ผู้ชายคนนั้นหรือแฟนคุณคนนั้นเนี่ยเขาอยู่ห่างไกลแค่ไหนก็ตามแต่เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า เขายังห่วงคุณอยู่หรือเปล่า เขายังห่วงคุณอยู่หรือเปล่า เขาอยากจะแสดงความเป็นเจ้าของอยู่หรือเปล่า เขาก็จะทำเช่นเดียวกันครับ คือก็ต้องตามมาถูกใจคุณ มาคอมเมนต์ให้คุณ ในทุกๆวันในทุกๆ ครั้งที่คุณลงโพสต์ หรือลงกิจกรรม ลงคลิปอะไรก็ตาม ดังนั้นวิธีการสังเกตว่าผู้ชายคนนั้นยังรักคุณและห่วงคุณอยู่มากน้อยแค่ไหน ให้คุณสังเกตด้วยการที่เขามาติดตามคอมเมนต์ถูกใจและให้กำลังใจคุณบนสื่อโซเชียลต่างๆครับ